ใช่ทุกคนเห็นฟันหมดแล้วครับ <laughs> อย่างแรกเลยที่บอกครับ มันเหมือนเอาน้ำที่เป็นแรงดันสูงๆมาพ่นระหว่างซอกฟันอะแต่ละซี่ แล้วมันอร่อยดีครับ มันอร่อยดีครับ
มันอร่อยดีครับ
เราจะมาทำฟันนะวันนี้ก็มีคุณหมอท่านใหม่มาเป็นคุณหมอ full time ที่โรงพยาบาล World Medical นะครับชื่อคุณหมอมิงก็ผมมาลองครั้งแรกเลย ก็ลองกับตัวเองนี่แหละครับ มาขูดหินปูนเดี๋ยวเราไปดูศูนย์ใหม่ ศูนย์ทันตกรรมของเรากันนะฮะจริงจังมากอยู่นี่ครับ อยู่ขวามือเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุณพี่อยากทำอะไรคะ
วันนี้จะมาขูดหินปูนครับ
ที่นอนนะคะ ศีรษะเอนพิงได้เลยค่ะ
ครับนี่คือผมไม่ได้ ขูดหินปูนมาสัก
อ่า
ปีครึ่ง
เดี๋ยวจะขออนุญาตตรวจก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้คำแนะนำคุณพีนะคะ
ได้ครับ
โอเค อ๋อ ไม่ได้ขูดหินปูนนานแต่ว่าทำความสะอาดช่องปากได้ดีนะคะ อาจจะมีคราบสีนิดนึงนะ แล้วก็
อันนี้มันไม่
อ๋อ ไม่มีฟันผุนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะถ่ายรูปให้ดูว่าจะมีคราบสีในบางส่วนนะ คุณพี่รบกวนอ้าปากโตนิดนึง ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ โอเค
นี่เรามีจอให้ดูด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสองภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีคราบสีบริเวณคอฟันตำแหน่งพวกนี้นะคะ
ใช่ทุกคนเห็นฟันหมดแล้วครับ
โอเค คุณพีทพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ เดี๋ยวคราวนี้ให้บ้วนน้ำเลย
อย่างแรกเลยที่บอกครับ มันเหมือนเอาน้ำที่เป็นแรงดันสูงๆมาพ่นระหว่างซอกฟันอะแต่ละซี่ แล้วมันอร่อยดีครับ มันอร่อยดีครับ
มันอร่อยดีครับ
วันนี้ก็มีตรวจสุขภาพช่องปากนะคะ แล้วก็มีขูดหินปูน แล้วก็ มี Airflow Treatment ค่ะ
ก็แล้วไม่แล้วคือก็โอเคกับ before กับ after นะบนจอที่เห็นคือฟันมันขาวขึ้นด้วยครับ น้ำที่พ่นๆเขาเรียกอะไรนะครับ
Airflow ค่ะ
Airflow มันมีรสด้วย น้ำยาที่เอามาขัดฟันมีรสโคลาจริงๆ โอเคครับเพื่อใครยังไม่เคยลอง Airflow เนาะลองมาใช้บริการทันตกรรมที่นี่ได้ครับโรงพยาบาล World Medical